ตั้งใจดูอยู่
อืม
จะเป็นหมอ
แห้งแล้วเนี่ย
อืมห่อเลือด
ช้ำมันช้ำมันห่อเลือด แต่ก็แห้งแล้วเนี่ยแผลเด็กอะแป๊บเดียวแหละสองวันสามวันก็หายแล้ว
จำเป็นต้องพันอยู่ไหมคะ
ต้องพันไปก่อนมันยังเป็นแผลเปิด
พันไว้กัน พันเดี๋ยวเชื้อโรคเข้า
นี่อยู่นี่
เออข้างนี้ไม่ใช่นี่ข้างนี้แผลอยู่ข้างนี้
ตรงตรงนี้ไม่มีเบะ
ใช่ก็หนูโดนข้างนู้นนะตรงนี้มันจะไปมีได้ยังไงลูก
เดี๋ยวปูดายาให้
เฮ้ยอย่าไปโดน อุ้ย
ปูดายา
เดี๋ยวเดี๋ยวปู่ทายาให้ปู่ชอบ
นี่ปูดาปูดายา
ปู่ ปู่ชอบทาเบตาดีนให้
อ๋อ
นี่
มาทาข้างนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเอาข้างนี้ไปให้ปู่ทา
เวลาล้ม
โอเคปะ
อืม
ข้างนี้ต้อง
ปู่ชอบทาน้ำ
อัน
ทา
แดงให้
นี้ก็นี้อันนี้ก็นี้อันนี้ก็นี้
ใช่
พูดเก่งจริง
ไม่เจ็บแล้วเหรอวันนี้ไม่ร้องไห้ไม่เจ็บแล้วไง หายแล้ว
พี่ก้าหายแล้วใช่ไหม
ใครได้ตรงนี้
ตรงไหนอะตรงนั้นมันไม่มีแผล
นี่ อันนี้ก็ไม่มีอันนี้
นะตรงนั้นมันไม่มีแผล
ก็ไม่มีนิ้ว
ตรงนั้นมันไม่มีแผลไม่ต้องติดอันนั้นน่ะ
ไม่ต้องดี